คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ Hello Gift ในงาน Exclusive Dinner กับ James Ma ในช่วงนี้เรามีกิจกรรมน่ารักน่ารักให้นักธุรกิจของเราได้ร่วมสนุกกัน ใครที่เป็นผู้โชคดีในงานกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ของรางวัลที่เจมส์เตรียมมาให้นี่เราจะให้ยังไงดีครับ
นั่นน่ะสิครับผมว่าให้เป็นเรื่องของพรหมลิขิตดีกว่าไหมครับ
พรหมลิขิตแปลว่าคนที่จะได้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีดวง
ใช่ครับผม ใช่ต้องเป็น destiny นิดนึงครับผม
ใช่ พรหมลิขิตที่ว่านั้นเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงครับ
นั่นน่ะสิครับผมว่าถ้าเกิดทุกท่านลอง ก้มลงไปที่เก้าอี้นะครับตรงเก้าอี้ด้านขวาครับผมขาด้านขวาจะมีริบบิ้นผูกอยู่ครับผม
เก้าอี้
ใช่ครับ
เปิดผ้าคลุมเก้าอี้ขึ้นมา
ครับผม
ใครที่มีริบบิ้นที่ผูกไว้ที่มุมขวา
มุมขวาครับผม
เดี๋ยวต้องแกะริบบิ้นนั้นออกมาเลยนะครับ
เอาที่นั่งของตัวเองนะครับอย่าไปขโมยของเพื่อนนะครับไม่ได้นะครับ
เอาที่นั่งของตัวเองครับ นี
ยิน่ดีด้วยครับผมเนี่ย
พรหมลิขิตถือขึ้นมาเลยครับ
Destiny ครับ คุณแม่ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับคุณลูกขึ้นมาแทน
หนึ่งท่านแล้ว มีมาแล้วครับท่านที่สองครับ
ครับผม
ท่านที่สาม
สามมาแล้วครับ โอ้โหหามาจนเจอ
เป็นไงครับเราเตรียมไว้ทั้งหมด
ใช่ครับ
4ท่าน
สี่ท่านครับ
พรหมลิขิตเดี๋ยวพี่ช่วยสัมภาษณ์
ดีกว่าครับผม
ถามบ้างเป็นไงบ้างครับมาวันนี้สัมผัสใกล้ชิดถ่ายรูป
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ FC เจมมาตั้งนานแล้วค่ะ
จริงเหรอครับผมขอบคุณนะครับผม
ค่ะก็ดีใจมากค่ะ อธิบายไม่ถูกปลื้มค่ะ
และได้ริบบิ้นด้วยแล้วเป็นยังไงบ้าง
คิดแล้วว่าต้องได้ค่ะ
นุ้ยโอเคครับผม
อีกท่านหนึ่งครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ดีใจมากค่ะ
แล้วได้ถ่ายภาพกับน้องเขาความรู้สึกตอนได้ยืนใกล้ๆเป็นยังไงครับ
หอมจริงๆนะคะ
หอมจริงๆอยากดมกลิ่นใกล้ๆอีกทีไหมครับเขินนะครับเขินนะครับ
จริงเหรอครับ เออเออครับผม
เอาเป็นว่าน้องบอกพรหมลิขิต
ใช่ครับผม
น้องก็เลยมีของมาให้ด้วยทั้งสี่เดี๋ยวเราจะให้รับแบบ1
ถูกต้องแล้วครับผม
ต่อ 1กันเลยทีเดียว
ครับดีเลยครับ
ของที่ว่านั้นก็คือ
เป็น gift set ครับผม
แต่ gift set นี้ มีแก้วที่เป็น Limited Edition นะครับทุกท่านครับจะบอกว่าแก้วนี้คือแก้วที่มีพิเศษนั่นก็คือมีรูป
ใช่ครับผม ครับ ตัวผมยังไม่มีเลยครับ
มีรูปเจมส์ด้วยนะครับต้องบอกว่าตัวน้องเขาเนี่ยยังไม่มีแก้วใบนี้นะและแก้วใบนี้นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีกันได้ทุกคนนะครับเอาละครับเดี๋ยวให้เจมส์มอบให้เลย
<laughs> ครับผม ถูกครับ ครับ
แหมน่าอิจฉาผู้โชคดีในงานจริงๆเลยนะคะ แต่คนที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามีรางวัลปลอบใจมาให้ เป็นเพลงเพราะๆจากหนุ่มเจมส์นั่นเอง
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกา แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย พร้อมกันได้ไหมครับ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอบอกให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอบคุณมากนะครับผมขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผมขอให้คืนนี้มีความสุขมากนะครับแล้วก็รักกันไปนานๆนะครับผม ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอบอกให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินและหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอบคุณครับผม รู้สึกดี มันคงเป็นความรัก ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ต้องบอกว่าเป็นความรักจริงๆนะครับ
ครับ ใช่ใช่ก็อย่างที่ผมบอกใน TVC ครับว่ารัก Giffarine is จังเลยซึ่งพอเป็นพรีเซนเตอร์มาได้สักพักหนึ่งครับเราก็เริ่มรู้สึกว่า
ครับ ครับ
Giffarine ให้ความรักกับเราเราเองก็ให้ความรักกับ
ครับ
Giffarine ในหลายๆงานครับไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือจะเป็น Meet and Greet กับแฟนคลับหรือว่าจะเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ เราอยู่กับ Giffarine เรา happy ครับผม
ครับ และพวกเราก็เชื่อว่าเราก็ยังยินดีที่จะต้อนรับน้องอยู่ในครอบครัวของกิฟฟารีนอีกนานแสนนานใช่ไหมครับถ้าใช่ปรบมือดังๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณครับแล้วก็ต้องจริงก็ต้องขอบคุณวงดนตรีด้วยนะครับที่เขามามอบความสุขให้กับเราครับก็ทุกคนก็ตบมือให้กับวงดนตรีด้วยครับผม
ครับ
ครับ
เราเคยคุยกันต้องบอกว่าเป็นเหมือนพรหมลิขิตหรือเป็นความรักจริงๆนะครับเพราะตอนที่แถลงข่าวเนี่ยคุณหมอต้อยเคยเล่าให้ฟังแล้วก็พูดกับสื่อมวลชน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
บอกว่าดูสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยแต่ได้ดูเต็มๆเลยเนี่ยก็คือตอนคุณชายรณพี
ครับ จริงเหรอครับผม
ใช่ครับ
โอ้
ทุกตอน
ขอบคุณครับผม
นะตอนอื่นก็ดูบ้างไม่ได้ดูบ้าง แต่ว่าพอคุณชายรณพีได้ดูทุกตอนและสิ่งหนึ่งที่อาจจะมีความคล้ายกันโดยบังเอิญก็คือคุณหมอเป็นทหารอากาศ
ครับ ครับผม
แล้วคุณชายรณพีก็เป็นทหารอากาศด้วยนะครับ
ว้าว ก็เป็นทหารอากาศครับผม โอ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลาย
้
ๆ อย่างเนี่ยตอนที่คุณหมอพูดคุณหมอพูดชื่อคุณชายรณพีเรายังไม่มีอีทเลสด้วยซ้ำไปนะตอนนั้นยังไม่มีแคมเปญนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือหนึ่งในสมาชิกของ Giffarine จริง ๆ นะครับ ครอบครัวของเราปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
งานเลี้ยงในวันนี้ Exclusive จริง ๆ ค่ะ นอกจากจะได้ใกล้ชิดกับ James Ma แบบตัวเป็นๆแล้ว ยังได้ทานอาหารอร่อยๆ และฟังเพลงเพราะๆ อีกด้วย ที่สำคัญทุกท่านที่มาร่วมงาน ยังได้ของที่ระลึกน่ารักแบบนี้กลับบ้านไปแบ่งทีมงานกันอีก ใครพลาดงานนี้น่าเสียดายสุดๆ เลยเลยค่ะ ไว้ครั้งหน้า Giffarine จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรมาให้สมาชิกและนักธุรกิจร่วมสนุกกันต่อ ก็ห้ามพลาดแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้รายการ Hello Gift หมดเวลาลงแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ